สวัสดีครับ เคยไหมครับที่แบบพอนึกย้อนกลับไปตอนเด็กๆ แค่มีใครบางคนยิ้มให้ โห ใจมันเต้นแรงได้ทั้งวันเลย
อือหือ นึกภาพตามเลยค่ะ
หรือการรอคอยเสียงโทรศัพท์บ้านอย่างใจจดจ่อ ความรู้สึกแบบนั้นนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงความรู้สึกที่เรียกว่า Puppy Love หรือว่ารักใสๆวัยแรกกันครับ จากข้อมูลที่เราได้ศึกษามาเนี่ย เออ มันไม่ใช่แค่เรื่องความทรงจำหวานๆนะครับ แต่มันเป็นรากฐานสำคัญทางอารมณ์ของเราเลย
ใช่เลยค่ะ เป็นหัวข้อที่ใกล้ตัวเราทุกคนแบบไม่น่าเชื่อเลย เพราะมันคือประสบการณ์ร่วมของคนเราเลยก็ว่าได้ เป็นเหมือนรักครั้งแรกในเชิงปฏิบัติ ที่หัวใจเราได้เรียนรู้ที่จะเต้นเพื่อใครสักคน โดยที่ไม่มีเงื่อนไขซับซ้อนของโลกผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยว วันนี้เราจะมาสำรวจกันค่ะ ว่าแก่นแท้ของความรู้สึกนี้คืออะไรทำไมมันถึงทรงพลังและน่าจดจำขนาดนั้น แล้วก็บทเรียนอะไรที่มันยังคงทิ้งไว้ในตัวเราจนถึงทุกวันนี้
งั้นเรามาเริ่มกันจุดที่เรียบง่ายที่สุดของมันเลยดีกว่าครับ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ไอ้เจ้า Puppy Love นี่มันคืออะไรกันแน่ สิ่งหนึ่งที่โดดเด่นมากจากข้อมูลที่เราดูมาก็คือคำว่า ไม่ซับซ้อน
อืม ไม่ซับซ้อน
คือมันเป็นความรักที่ไม่ต้องการเหตุผลอะไรมากมาย ไม่ต้องมีแผนการในอนาคต
ไม่ต้องมีคำสัญญาใหญ่โตอะไรเลย
ใช่ครับ
มันคือความรู้สึกในรูปแบบที่บริสุทธิ์ที่สุดจริง ๆ ค่ะ ถ้าเราลองวิเคราะห์ดูนะ มันคือช่วงเวลาที่ความรักยังไม่ถูกผูกมัดกับความคาดหวังทางสังคม อย่างเช่นเรื่องฐานะ หน้าที่การงาน หรือว่าความเข้ากันได้ในระยะยาวอะไรแบบนั้น มันเป็นแค่เรื่องของคนสองคน และความรู้สึกที่เกิดขึ้นณตรงนั้นจริง
จริงด้วยครับ พอไม่มีความซับซ้อนพวกนั้นเข้ามาเกี่ยวข้อง ทุกอย่างมันเลยง่ายไปหมดเลย แค่ได้คุยกันนิดหน่อย ได้เดินสวนกันที่โถงทางเดิน
ๆ อืม
หรือแค่ได้นั่งใกล้ ๆ กันในห้องสมุด แค่นั้นก็พอแล้ว แค่นี้ก็ทำให้วันทั้งวันกลายเป็นวันที่ดีได้แล้วนะครับ เป็นความสุขที่หาได้ง่ายมาก ๆ ตอนนั้น
ประเด็นเรื่องความใกล้ชิดนี่น่าสนใจนะคะ ในทางจิตวิทยาแล้วมันเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างความรู้สึกดีๆอยู่แล้ว แต่ในวัยนั้นมันยิ่งทรงพลังเป็นพิเศษเลย เพราะว่าโลกของเรามันยังเล็กมาก ขอบเขตมันอยู่แค่ในโรงเรียนในหมู่บ้าน การได้อยู่ใกล้ใครสักคนเลยเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก
โอ้โห
มันไม่ใช่แค่การกระทำภายนอก แต่เป็นการส่งผลกระทบที่รุนแรงต่อความรู้สึกข้างในเลย เหมือนเราหย่อนก้อนหินเล็กๆ ลงไปในน้ำ แต่คลื่นที่กระจายออกมามันกว้างใหญ่ไพศาลมาก
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพเลยครับ แล้วความรู้สึกข้างในที่ว่ามันก็ไม่ได้มีแค่มิติเดียวนะครับ มันผสมปนเปกันไปหมดเลย ทั้งความเขินอายสุดๆ เวลาเผลอสบตากัน
ใช่
ความตื่นเต้นที่จะได้เจอในวันรุ่งขึ้น และที่ผมชอบมากคือ ความหวังเล็กๆ ที่ทำให้เราอยากลุกจากเตียงไปโรงเรียนทุกเช้า
อือฮึ
มันเปลี่ยนวันที่น่าเบื่อ ให้กลายเป็นวันที่มีความหมายขึ้นมาทันทีเลย
คำว่าความหวังเล็กๆ นั่นคือเชื้อเพลิงชั้นดีเลยค่ะ มันเป็นนกลไกทางใจที่เปลี่ยนกิจวัตรให้กลายเป็นการผจญภัย ทางเดินเดิมๆที่เคยเดินทุกวันอาจจะกลายเป็นเวทีของเหตุการณ์พิเศษที่เราคาดไม่ถึงก็ได้ ซึ่งพลังขับเคลื่อนทางอารมณ์แบบนี้สำคัญมากต่อพัฒนาการในช่วงวัยรุ่นนะคะ มันสอนให้เรามองหาความสวยงามในเรื่องธรรมดาธรรมดา
พอพูดถึงเรื่องที่ทำให้ยิ้มได้ มันก็พาเรามาถึงส่วนที่น่ารักที่สุดของเรื่องนี้เลยครับ คือพฤติกรรมแปลก ๆ ที่มักจะมาคู่กันกับ Puppy Love
โอ้
ผมเชื่อว่าใครที่เคยผ่านจุดนั้นมาต้องมีประสบการณ์ร่วมแน่นอน
พฤติกรรมที่ถ้ามองจากสายตาผู้ใหญ่อาจจะดูเอ่อไร้สาระ แต่สำหรับเจ้าตัวแล้วมันคือจักรวาลทั้งใบเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลย อย่างเช่น การแอบมองนี่คือพื้นฐานเลยนะ
อ่า อันนี้คลาสสิก
การพยายามจัดตารางเวลาให้เดินผ่านห้องเรียนของเขาในช่วงเปลี่ยนคาบ
อืม
หรือการเขียนชื่อใครบางคนซ้ำไปซ้ำมาที่มุมหลังของสมุดจดการบ้านจนเต็มไปหมด ผมว่ามันเป็นการแสดงออกที่น่ารักมากนะ คือเราอยากให้เขาเข้ามาอยู่ในโลกของเรา แม้จะเป็นแค่บนหน้ากระดาษก็ตาม
สิ่งที่น่าทึ่งเกี่ยวกับพฤติกรรมเหล่านี้คือความขัดแย้งในตัวเองที่สวยงามมากค่ะ มันสะท้อนแนวคิดที่ว่าไม่คาดหวังมาก แต่รู้สึกมากได้อย่างสมบูรณ์แบบ
อืม
คือในเชิงเหตุผลเราก็รู้แหละว่าการเขียนชื่อเขาในสมุด มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร แต่ในเชิงความรู้สึก โอ้โห มันคือการเติมเต็มที่ยุ่งใหญ่มาก มันคือการครอบครองความรู้สึกนั้นไว้กับตัวแต่เพียงผู้เดียว
ไม่คาดหวังมาก แต่รู้สึกมาก เป็นคำที่สรุปได้ดีจริง ๆ ครับ ผมนึกถึงอีกอย่างหนึ่ง คือการรอคอยข้อความตอบกลับสั้นๆ
อ๋อ
สมัยก่อนอาจจะเป็นเพจเจอร์หรือ เอ็ม เอส เอ็น ตอนนี้อาจจะเป็นแชท แค่คำว่า โอเค หรือสติกเกอร์หนึ่งตัว ก็สามารถเอามานั่งวิเคราะห์ความหมายได้ทั้งวันเลย
ใช่เลยค่ะ
มันคือการลงทุนทางอารมณ์ที่มหาศาลกับสิ่งที่ดูเล็กน้อยมาก
ถูกต้องค่ะ เพราะในโลกของ Puppy Love เนี่ย ความหมายไม่ได้อยู่ที่ตัวสาร แต่อยู่ที่การได้รับสารนั้นต่างหาก
ๆ อ๋อ
เรามีตัวตนอยู่ในความคิดของเขาแม้เพียงเสี้ยววินาทีก็ตาม และสำหรับหัวใจในวันนั้น นั่นคือเรื่องที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้ว
จริงด้วย
นี่คือเหตุผลว่าทำไมความทรงจำเหล่านี้ถึงฝังแน่นในใจเรานัก แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม เพราะมันคือหมุดหมายสำคัญของการเติบโตทางอารมณ์ ที่เราได้เรียนรู้ว่าคนอื่นมีอิทธิพลต่อความรู้สึกเราได้ลึกซึ้งขนาดไหน
พอพูดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดในโลก อืม มันก็ยิ่งทำให้ตอนที่โลกใบนั้นต้องพังทลายลง มันเป็นเรื่องที่เจ็บปวดมากเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็พาเรามาสู่ความจริงอีกด้านหนึ่งที่ต้องยอมรับ คือรักวัยใสส่วนใหญ่มันได้ไม่ได้จบลงด้วยคำว่าตลอดไป
ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากนะคะ พอมันทำให้เรื่องราวนี้สมบูรณ์และให้บทเรียนที่แท้จริงกับเรา ถ้าทุกอย่างจบแบบในนิทาน เราอาจจะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยก็ได้
จริงครับ สาเหตุของการจบลงมันก็เป็นเรื่องที่เราคุ้นเคยกันดี เวลาที่ผ่านไปทำให้เราเติบโตขึ้น ความสนใจเปลี่ยนไป
ระยะทาง
ใช่ครับ ระยะทางที่ทำให้ต้องห่างกัน หรือบางทีก็แค่เราต่างคนต่างค้นพบเส้นทางของตัวเองที่มันไม่ได้มาบรรจบกันอีกแล้ว
ซึ่งเรื่องนี้น่าจะโดนใจใครหลาย ๆ คนเลย
ใช่เลยครับ
จุดนี้ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจขึ้นมาค่ะว่า ถ้าความสัมพันธ์นั้นมันจบลง มันแปลว่ามันคือความล้มเหลวหรือเปล่า
อืม
สังคมเรามักจะตีตราความสัมพันธ์ที่จบลงว่าล้มเหลวนะคะ และมองว่าความสำเร็จคือการได้อยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่าเท่านั้น แต่สิ่งที่เราพบในเนื้อหาที่เราศึกษากันมา มันเสนออีกมุมมองหนึ่งที่น่าคิดมาก
ใช่เลยครับ ตอนแรกผมก็อาจจะมองว่า รักที่ไม่สมหวังคือเรื่องน่าเศร้า แต่พอมาเจอแนวคิดที่บอกว่า การจบลงไม่ได้แปลว่ามันล้มเหลว มันเหมือนปลดล็อกความคิดเลยนะ มันทำให้เรามองย้อนกลับไปแล้วเห็นคุณค่าของมันจริง
น่าสนใจมาก คำว่าได้ไม่ล้มเหลวนี่ทรงพลังนะ แล้วเขาให้เหตุผลว่ายังไงคะทำไมมันถึงไม่ล้มเหลว
ๆ เหตุผลที่ให้ไว้มันลึกซึ้งมากครับ เขาบอกว่ามันไม่ล้มเหลว เพราะความรักครั้งนั้นได้ทำหน้าที่ของมันอย่างสมบูรณ์แล้ว
โอ้โห
ผมชอบคำว่าทำหน้าที่นี้มาก มันเปลี่ยนมุมมองจากการตัดสินที่ผลลัพธ์ ไปสู่การให้ค่ากับกระบวนการที่เกิดขึ้น
คำว่าหน้าที่นี้น่าขบคิดต่อนะคะ ถ้าให้ฉันเดา หน้าที่ของมันคงเป็นการเปิดประตูให้เรารู้จักอารมณ์ที่ซับซ้อนเป็นครั้งแรก เป็นเหมือนบทเรียนภาคปฏิบัติบทแรกของหัวใจ ไม่รู้ว่าในข้อมูลที่เราดูมามองตรงกันไหมคะ
ตรงประเด็นเลยครับ หน้าที่ของมันคือการสอนให้เรารู้จักความรู้สึกอย่างลึกซึ้งเป็นครั้งแรก สอนให้รู้ว่าการมีความสุขล้นใจเป็นยังไง และในขณะเดียวกัน ก็สอนให้รู้จักความเจ็บปวดจากการสูญเสีย
อืม
และที่สำคัญไม่แพ้กันคือ สอนให้เรารู้จักดูแลหัวใจทั้งของตัวเองและของคนอื่นด้วย มันคือสนามฝึกซ้อมทางอารมณ์ครั้งแรกในชีวิต ที่เราได้เรียนรู้การรับมือกับความสุขและความเศร้าจริง ๆ
ยอดเยี่ยมมาก นี่คือการเปลี่ยนกระบวนทัศนะเลยนะ จากการมองความสัมพันธ์แบบเส้นตรงที่มีแค่จุดเริ่มต้นกับจุดจบ ไปสู่การมองแบบวงจรของการเรียนรู้และการเติบโต
ครับ
ครั้งแรกที่วางรากฐานบทเรียนที่สำคัญที่สุด มันทำให้เราเข้าใจว่าหัวใจเราเปราะบางแค่ไหน และในขณะเดียวกันก็แข็งแกร่งและฟื้นตัวได้ดีแค่ไหน ซึ่งเป็นข้อมูลที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการสร้างความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์และยั่งยืนในวัยผู้ใหญ่
ฟังแบบนี้แล้ว ความทรงจำที่อาจจะเคยรู้สึกเจ็บปวด มันมีความหมายที่ดีซ่อนอยู่จริง ๆ นะครับ งั้นเรามาถึงบทสรุปกันดีกว่า แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอย่างไร ในท้ายที่สุดแล้ว Puppy Love ทิ้งอะไรไว้ให้เราบ้างครับ
อะไรคือบทเรียนที่ยังคงอยู่กับเราจนถึงทุกวันนี้ หลังจากที่ความตื่นเต้นเหล่านั้นมันจางหายไปหมดแล้ว
บทเรียนสำคัญที่สรุปมาได้น่าสนใจมากครับ ข้อแรกเลยคือ มันสอนว่าความรักไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบถึงจะสวยงามได้
อืม
มันไม่จำเป็นต้องมีตอนจบแบบในนิทานก็ยังเป็นความทรงจำที่มีคุณค่าได้ ข้อที่ สอง คือ มันสอนให้เรากล้าที่จะเป็นตัวเอง กล้าที่จะรู้สึกและแสดงออกอย่างซื่อตรง และข้อสุดท้ายคือ มันสอนให้เรากล้าที่จะยิ้มให้กับความทรงจำ
คุณรู้ไหมคะคำที่กระโดดออกมาจากบทสรุปที่คุณพูดมาสำหรับฉันคือคำว่าความกล้านะคะ
ความกล้า
ใช่ค่ะ มันปรากฏขึ้นมาซ้ำๆ การมีรักครั้งแรกมันต้องใช้ความกล้าหาญมหาศาลเลยนะ กล้าที่จะเปราะบาง กล้าที่จะให้ใครคนหนึ่งเข้ามามีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเราอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ซึ่งมันคือรากฐานสำคัญจริง ๆ
จริงด้วย ผมไม่เคยนึกถึงในมุมของความกล้าหาญมาก่อนเลย แต่มันใช่เลยนะ
ใช่ค่ะ และมันก็คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราค่อยๆ เข้าใจความรักในรูปแบบที่ซับซ้อนขึ้นในอนาคต ฉันชอบเปรียบเทียบว่าการเรียนรู้เรื่องความสัมพันธ์มันก็เหมือนการเรียนคณิตศาสตร์
ครับ
เราต้องเข้าใจการบวกลบคูณหารให้แม่นยำเสียก่อน ถึงจะไปแก้สมการแคลคูลัสที่ซับซ้อนได้ Puppy Love ก็คือบทเรียนบวกลบคูณหารทางอารมณ์นั่นแหละค่ะ
โอ้โห เปรียบเทียบแบบนี้เห็นภาพชัดสุดๆ เลย การบวกลบคูณหารทางอารมณ์ ไม่เคยคิดแบบนี้มาก่อนเลยครับ มันทำให้เข้าใจแล้วว่าทำไมประสบการณ์ครั้งนั้น ถึงเป็นรากฐานที่สำคัญขนาดนี้ และไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ความรู้สึกนั้นก็มีค่าเสมอ เพราะมันไม่ได้หายไปไหน แต่มันหลอมรวมกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนเราไปแล้ว
ถูกต้องค่ะ มันคือบทเรียนแรกที่ทำให้เราเป็นเราในวันนี้
ครับ สรุปการพูดคุยของเราวันนี้ เราได้เดินทางย้อนเวลากลับไปสำรวจความรู้สึกแรก ๆ ของหัวใจกัน ตั้งแต่ความหมายที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังของ Puppy Love พฤติกรรมที่น่ารักน่าเอ็นดู ไปจนถึงการเผชิญหน้ากับตอนจบที่อาจจะไม่สมหวัง ซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าล้มเหลว และสุดท้ายคือบทเรียนล้ำค่าที่มันทิ้งไว้ให้เราได้เติบโตจนถึงทุกวันนี้ มีประโยคนึงที่บอกว่า ถ้าวันนี้นึกถึง Puppy Love ของตัวเอง ก็ขอให้ยิ้มออกมา ยิ้มกับความกล้าหาญของหัวใจดวงเล็ก ๆ ในวันนั้น
ค่ะ ยิ้มกับหัวใจที่เคยรักอย่างเต็มที่ โดยที่ไม่ต้องมีเกราะป้องกันใด ๆ ทั้งสิ้น ซึ่งจากประเด็นสุดท้ายนี้มีจุดหนึ่งที่ฉันคิดว่าน่าสนใจและอยากจะทิ้งท้ายไว้เป็นคำถามให้เราได้ไปขบคิดกันต่อนะคะ
เชิญเลยครับ
ในข้อมูลที่เราดูกันมามีการใช้ประโยคที่ว่า หัวใจในวันนั้นรักอย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องป้องกันตัวเอง แล้วสรุปว่านั่นคือความกล้าหาญที่สวยงามที่สุด
อืม
มันทำให้ฉันฉุกคิดขึ้นมาว่า ในโลกของผู้ใหญ่ที่ซับซ้อนขึ้น เต็มไปด้วยประสบการณ์ทั้งดีและร้าย เราต่างก็สร้างเกราะป้องกันหัวใจตัวเองหนาขึ้นเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้เจ็บปวด
จริงครับ
คำถามก็คือ เป็นไปได้หรือไม่ที่เราจะกลับไปมีความกล้าหาญทางความรู้สึกแบบนั้นได้อีกครั้ง หรือบางทีความกล้าหาญในการรักแบบไม่ป้องกันตัวเองในวัยผู้ใหญ่ อาจจะมีหน้าตาที่แตกต่างออกไปจากเดิม มันอาจจะไม่ใช่ความไร้เดียงสาแบบเด็ก ๆ แต่เป็นความกล้าหาญที่เกิดจากการเลือกที่จะเปราะบาง แม้จะรู้ดีว่าความเสี่ยงคืออะไร นี่อาจจะเป็นบทเรียนสุดท้ายที่ Puppy Love ทิ้งไว้ให้เราค้นหาคำตอบด้วยตัวเอง ตลอดชีวิตที่เหลือของเราค่ะ